กูจะทำให้มันเป็นจริงไม่ใช่เพียงแค่ฝันทำเพื่อคนข้างหลังกูไม่เคยสิ้นหวังแล้วเมื่อไรแล้วพวกมึงจะดังหากพวกมึงนั้นไม่คิดจะทำคงเป็นเพียงแค่ฝันคงเป็นเพียงแค่นานมันเป็นเพียงแค่ฝั
Make a hit your same in the game Call my name tonight เพราะพวกกูจะเข็นตัวเองขึ้นไปให้พวกมึงได้เห็น
น
New Gen แทบตาดวงใหม่ I'ma break your win War win on name alright เอาเลยฉันมาชมกันตามสบายจะตามกูหรือว่าในสไตล์กูจะเรียกพวกนี้ว่ามิตรสหายลงมาทำให้มันจะสายไม่เป็นกระต่ายหยุดมันก็พิสูจน์สลายมาลองดูกันว่าใครจะไปถึงฝั่งฝันฝั่งนั้นกันได้ถึงสุดท้ายแต่ไม่ตายจากไม่สุดท้ายแรงแหลกสลายและได้ตายจากอยากทำก็ทำมันเลยว่าไว้นะเพื่อขายอยากไม่ต้องทายปากมีตั้งหลายหลากแบงค์ขายฝากที่ใครแต่กูไม่ใช่เขาว่าร้ายสุดจะหยุดตายหรือว่าขายมึกจะสุดขายหรือว่าขายเครื่องเดินให้สุดสายแต่กูไม่ใช่มึงถ้าคิดว่าหยุดได้ก็เข้ามาหยุดเข้ามาดูเข้ามอนดู
กูจะทำให้มันเป็นจริงไม่ใช่เพียงแค่ฝันทำเพื่อคนข้างหลังกูไม่เคยสิ้นหวังแล้วเมื่อไรแล้วพวกมึงจะดังหากพวกมึงนั้นไม่คิดจะทำคงเป็นเพียงแค่ฝันคงเป็นเพียงแค่นานมันเป็นเพียงแค่ฝั
Make a hit your same in the game Call my name tonight เพราะพวกกูจะเข็นตัวเองขึ้นไปให้พวกมึงได้เห็น
น
New Gen แทบตาดวงใหม่ I'ma break your win War win on name alright
เปรียบเรือเล็กหนึ่งลำที่แล่นในทะเลบางทีก็โคตรไม่ล้าโดนคลื่นซัดซะจนเซแต่กูไม่เคยท้อยังหาหนทางออกมาเวมันคงไม่ไปไหนหากว่าใจมึงยังคงโลเลคำดูถูกคนบางทีมันก็เหมือนกับคมกระสุนพัดเข้ามาเหมือนมรสุมทำเอาเขากูสู้แต่กูยังไม่คิดจะหยุดกูจะฟื้นโชคชะตา Wanna be rap star มันจะยากสักแค่ไหนกูจะปีนขึ้นไปและกูจะข้ามมา speak มึงลองเอาไปคิดดูกูไม่สนมึงเป็นงูพิษหรือว่ามึงเป็นพิษบูกูเป็นคนแบบไหนลองไปถามคนใกล้ชิดกูหากมึงไม่พอใจลองทำเพลงมา diss ดูหากมึงกล้าจะ diss กูกูจะทำให้มันเป็นจริงไม่ใช่เพียงแค่ฝันทำเพื่อคนข้างหลังกูไม่เคยสิ้นหวังแล้วเมื่อไรแล้วพวกมึงจะดังหากพวกมึงนั้นไม่คิดจะทำคงเป็นเพียงแค่ฝันคงเป็นเพียงแค่นานมันเป็นเพียงแค่ฝัน
Make a hit your same in the game Call my name tonight เพราะพวกกูจะเข็นตัวเองขึ้นไปให้พวกมึงได้เห็น New Gen แทบตาด ดวงใหม่ I'ma break your when war when on name alright.
กูจะทำให้มันเป็นจริง ไม่ใช่เพียงแค่ฝันทำเพื่อคนข้างหลัง กูไม่เคยสิ้นหวัง แล้วเมื่อไรแล้วพวกมึงจะดังหากพวกมึงนั้นไม่คิดจะทำคงเป็นเพียงแค่ฝันคงเป็นเพียงแค่นานมันเป็นเพียงแค่ฝัน